มหนูขอดาวขอดาวหน่อย นี่ไหนขอเสียงแฟนคลับหน่อยครับ ขอเสียงแฟนคลับหน่อยเร็ว
คุณชายใจเกินร้อย
ขอฝากเพจคุณชายใจเกินร้อยด้วยนะครับ เร็วฝากเพจเร็วฝากเพจเจ้าของแม่ ฝากเพจหน่อยครับฝากเพจหน่อยครับผม ฝากเพจหน่อยครับผมเพจใจเกินร้อยนะครับ โอ้บอเมน
คุณชายใจเกินร้อย
ฝากเพจคุณชายใจเกินร้อย ไปแล้ว ขอไปสมัครหมอลำได้บอขั้นโควิดซ่าได้อยู่ครับผม เอฟ ซี คุณชายใจเกินร้อย ไปกดติดตามเพจคุณชายใจเกินร้อยนี่นะครับ อืมมากับมีเพจ ออนซ่อน ติดตามแล้วครับหัวหน้าน้อย ขอบคุณครับแม่ ไว้เอาถ้าเอาไว้ถ้าถ่ายรูปเขาไว้ลงเวลา คือหมามันอยู่น้ำเฮาได้บ่โดนนี่ครับโดยไอ้ชายนี่ก็บ่รู้ว่าสิอยู่ได้อีกจักปีเพราะว่า ตอนนี้ก็ห้าหกเจ็ดปีแล้วเนาะ อืมอายุขัยมันก็บ่เกินสิบปี เดี๋ยวก็ไปจากเขาแล้วครับ ก็จะได้เก็บรูปไว้ดู ผมบ่เคยเลี้ยงหมาเด้ปกติไม่ชอบเลี้ยงสัตว์ เป็นคนบ่มักเลี้ยงสัตว์ครับเพราะว่าไม่มีเวลาด้วยแต่ว่าอันนี้แบบเออพอแต่อยู่กับมันแล้วก็สงสาร อยากเห็นเมดเล่ไม่ให้มีสีอีสานอีกวันนี้จัดให้ครับผม เดี๋ยวจัดให้นะครับ หัวหน้าน้อยน่ารัก ตอนนี้เขาได้เจ็ดแปดปีหลักดีครับทุกคน หกปีหรืออีกบ่รู้ว่าอีกอีกแค่บ่กี่ปีก็ก็หมดอายุขัยแล้ว
พ่อมันหมื่นบ่
ขอโทษด้วยจ้าหัวหน้าบอยอายุจักปีสามสิบสี่ปีครับ ตาแบบโปนออกมาเลยตอนนี้ คือตาแดง หัวหน้าน้อยน่ารักพี่บอยตาแดงใช่ครับผม ปวดเบ้าตา อยากเห็นพี่แอนอรดีบนเวทีใจเกินร้อยอีกโอ้บอยก็อยากเห็นครับ ปวดเบ้าตาครับนอนมันไม่ค่อยได้นอน คิดกับเรื่องที่จะออกงานนี่แหละ คะนิ้ง ต้องมีทายาทหัวหน้าน้อยไว้จักตัว มาแย่งซีนไปแล้ว อ้ายรอ น้ำ